สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ มาแตาไสกันเนาะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมช่างแคนพรศักดิ์นะครับเด้อ
อ้าวช่างแคนพรศักดิ์ส่องแสง
ครับผมพาพาเอฟ
<laughs>
ซี เพิ่นมาหาลุงพลครับ
ค่ะ ขออนุญาตถ่ายค่ะ
มื้อนี้เป็นโซเฟอร์เพิ่น
เป็นโซเฟอร์อืม
พาพา เอฟ ซี ทั้งหัวทั้งนครพนม
จ้า
บรรยากาศดีครับเนาะมื้อนี้
อากาศเย็นค่ะ แต่ว่าเริ่มร้อนแล้ว
บ่หนาวบ่ครับอยู่เทิงภูนี่
ก็เย็นเย็นค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ เฮ็ดบุญบ่ค่ะ
เฮ็ดบุญมากกฐินน้ำ
ของตามาบ่
แต่ก็มากำลังจะไปพุ่นอ่ะ
กำลังสิไปครับไป
โอ้สิไปต่อบ่ค่ะ โอ้ยช่างแคนพอพรศักดิ์ส่องแสงเด้อค่ะนี่จากนครพนมค่ะ เป็นจั่งใดน้ออ้ายเพิ่นเสียไปแล้ว ได้งานได้การต่อบ่ค่ะ
อันพรศักดิ์ส่องแสงตายแล้วเหลือแต่พรศักดิ์สร้างแค้นครับบัด
เหลือพรศักดิ์ส่องแคน <laughs> ท้องฟ้างามขนาดค่ะเพิ่นมาพี่น้องพาพี่น้องมายามลุงพลค่ะเพิ่นผัดบ่อยู่เนาะ เพิ่นผัดไป
โอ้เสียไปเนาะอยาก
ค่ะ
ขอถ่ายรูปเพิ่นเฮียงเพิ่นจะหน่อย
ไป จ้าไปถ่ายรูปเด้ออยากถ่ายรูปพ่อเพิ่นไปบุญกฐินเด้อมื้ออื่นเพิ่นไปคำสะอีค่ะ
ครับแต่อีบ่แม่นหม่องเดียวกันนี่จะบ่เพราะว่าเพิ่นตั้งมื้อนี้มื้ออื่นถวาย
วัดอัน
วัดกอแก้วมณีเห็นบ่
บ่ค่ะ วัดอัน
บ่แม่นอยู่หม่อง
นี่นี่นี่ค่ะ วัดนี่ค่ะ
บ่แม่นอยู่หม่องเดียวกันบ่กอแก้วมณีเห็นบ่
นี่ค่ะจะพาทอดกฐินมหากุศลวัด พุทธนาคนาคครับ นี่ค่ะ พุทธ นาราภิบาล อื่นเพิ่นไปนี้ค่ะ
เพิ่นถวายมื้ออื่นบ่
ค่ะถวายมื้ออื่น ค่ะ เอากองกฐินไปนะ
ครับสิไปคำสะอีคือกันล่ะครับแต่ผมก็ได้
เออ
<laughs> จะเอาแค้นไป
<laughs> อ่า
ไปถวายกองกฐินเพิ่นครับอยู่นี่
ตีว่ามาดีแท้ ป้าดพี่น้องสายบุญ
สร้างแค้นเด้
เอาจากได้ครับผม
สร้างแคน สร้างเฮ็ดแคนหรือสร้างเป่าแคน
ทั้งสร้างเฮ็ดสร้างเป่า
สร้างเฮ็ดครับทั้งเฮ็ดทั้ง
สร้างทั้งสร้างเป่าสร้างเฮ็ดบ่
เรียบร้อยทั้งเป่าทั้งเฮ็ดหมด
อื ม ค่ะทั้งสร้างเป่าสร้างเฮ็ดว่าซั่นละว่า
เออ แค่จะมีได้เหนียวแค่ใส่กองกฐิน
ค่ะไปเบิ่งแคนเพิ่นกันนะ
ไปเบิ่งดูสะอาดไหม ยังว่าอยากให้แม่เห็น นั่นเพิ่นยังว่าจะไปนั่นแน่ ถ่ายรูปกับเพิ่นเนี่ยเป่าแค้นพร้อมสะดอก
เออเนาะ
ก็สิมาแค่ไหนฟังพร้อมพุ่นนะ
อืม สวัสดีค่ะ ค่ะบ่ทันได้ลงสีค่ะมาเบิ่งพี่น้องสายบุญค่ะเพิ่น เป็นหมอแคน เป็นหมอแคนอ้ายพรศักดิ์เด้อค่ะนี่พุ่นน่ะ ปาด ปาดมาย้อนใส่ ปู่เพิ่นมักเสียงแคนเด้อค่ะ โอ้ขนลุกเลยข่อย ป๊าดขอบคุณหลายๆค่ะนะคะ มาครับเสียงแคนนั่นกล่อมพ่อปู่เพิ่นเพิ่นมักค่ะ
ครับผมฝากช่องช่างแคนพรศักดิ์การดนตรีน้ำเลยนะครับเด้อ
เพิ่นมา เอ่อมีซองนำแม่นบ่
ครับผมนี่ครับ
ได้เลยค่ะ ช่างแคนพรศักดิ์การดนตรีเอาบัดนี้เลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิกดให้จักหน่อยนี่ล่ะค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เออขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มาเยี่ยม้มายามค่ะ
โอ ข่อยขึ้นมาบ่ทันบัดนี้ มีช่อง YouTube เนาะมานะครับไม่ได้ เอฟ ซี
ค่ะ
บอนกรุ๊ปอยู่ว่างันไหม
พูดล่ะ หมอแคนการดนตรีของคุณพรศักดิ์ส่องแสงค่ะ โอ้ยตั้งกล้องบ่ทันเพิ่นเด้อค่ะ ตั้งกล้องลำบ่ทันบ่ทันหมอแคนซ้ำเมื่อกี้อ้ายหมอแคนเด้อค่ะหมอแคนพรศักดิ์ส่องแสง
อันอันเขาว่าหมอแค้นน่ะเอวดีมันจะแม่นบ่
ก็
หมอแคนก็แอวดีซะแล้ว
บ่อย่างดีมาเลยครับผมเฮ็ดหลายลงพุงครับผม
โอ้
มีแต่เฮ็ดผลิตอย่างเดียวครับผม
อืมเอวบ่ค่อยดีปานใดว่าซั่น
ดีอยู่บ่ปานไหน
ก็ไปติดตามผลงานได้เนาะตามช่องอันเอียงนะ
ช่องช่อง YouTube อ่าช่างแคนพรศักดิ์การดนตรีนะครับเด้อ
ทางแคนพรศักดิ์การดนตรีนะ
ครับผมในใน Facebook ผมกับช่างแคนพรศักดิ์การดนตรีนะครับผม
อืมไปติดตามเนาะ
เข้าไปกดแชร์กดไลค์กดติดตามได้ครับ
ค่ะ
ติดตาม
แวะ
ครับ
ผลงาน
มานี่
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับผม
ได้
แวะมานี่ก็อยากมาเป่าแคนกับลุงพล
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเดี๋ยวจะมามาอีกจะมืออยู่หรอกครับผม
แต่ว่าบ่พ้อมาใหม่เด้อ
ครับผมอ้าวเดินทางปลอดภัยไอ้
ครับ
เดินทางปลอดภัยจ้าบ๊ายบาย
โอ
มาใหม่นะคะสาวๆ
้นะ ครับผมนี่ไงชื่อช่องเขาหนึ่ง
โอ้ยแหงตากแดดลูกหลาเอ้ย
เอารถตู้เด้อคนนานนะเอารถตู้เด้อล่ะเออเอาเดินทางปลอดภัยถ้าจะเป็นคนบ้านเฮานี่พี่น้องนาวาที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับนาวาเฮาอยู่ใกล้ๆนี่นาวาน่าจะเป็นบ้านของพี่ไทยบ้านนอกนะใช่หรือเปล่าวะเออแถวๆนี้แหละ เอฟ ซี นาวาใกล้ๆไม่กี่โลนะฮะมันจะมีเดินทางไปทอดกฐินด้วยกัน
แฟนคลับรอบแรกของมื้อนี้เนาะ
เขาไทย